เจริญพร วันนี้เราก็ พบกับ พระอาจารย์ นพดล สิริวํโส ในรายการ สั่งสมบารมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า ครั้งที่ 371 แล้ว <coughs> เราก็เป็นผู้ที่มีบุญที่ได้เข้ามาใน รายการนี้เดี๋ยวทดลองใหม่ ก็เป็นผู้ที่มีบุญมาก จึงสามารถ ได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้มีศรัทธา แล้วก็ได้มา ฟังธรรม ส่วนคนที่ นอกนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ไม่มีบุญ หรือมีบุญน้อย <coughs> แม้นเคยเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา
ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ไม่มีบุญ
ทดลองใหม่ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องสั่งสมบุญ สั่งสมนิสัยวาสนา บารมี ให้มากที่สุด เพราะผู้ที่มีบุญมีบารมีก็จะปลอดภัย ส่วนคนที่มีบุญน้อย หรือไม่มีบุญก็จะหักเหชีวิตไปทำบาป หลังจากทำบาปแล้วก็จะต้องไป สู่อบายภูมิ ซึ่งน่ากลัวมาก ครั้นี้ เราก็ยังอยู่ใน รายการ สั่งสมบารมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าครั้งที่ 371 เรายังอยู่ในเรื่องของ อาภัพพสัตว์18 ประการ บุคคลที่ได้รับพุทธพยากรณ์แล้ว ว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้า เขาก็จะไม่เข้าถึงฐานะแห่งความอาภัพ18 ประการ ตั้งแต่บอดหนวกบ้าใบ้ แคละ 1บ้า1บอด2ใบ้3บ้า4แคะ หนวก5แคะ4หนวก5แคละ หรือง่อยเปี้ยเป็นต้น เป็นผู้หญิงเป็นกระเทยเป็นมิจฉาทิฏฐิ แล้วก็เป็นทาสี เป็นคนป่าเถื่อน เป็นลูกของทาส ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ไม่เหมาะกับการสร้างบารมี หรือทำอนันตริยกรรม5ประการ อนันตริยกรรม ก็ไม่เหมาะที่จะ สร้างบารมี วันนี้เราก็พูดต่อกัน 11เป็นผู้หญิงเป็นกระเทยทำอนันตริยกรรมฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ อันนี้ <coughs> เป็นอภัพสัตว์เพราะว่า ทำให้การสร้างบารมีนั้นช้าลง เพราะฉะนั้นคนที่ไปเป็นอภัพสัตว์นี่ถือว่าเสียประโยชน์ใหญ่มาก เสียประโยชน์ ใหญ่มาก ต้องไม่เข้าถึงฐานะแห่งความอาภัพ ทั้ง18ประการ เราก็มาดูว่า เป็นอย่างไรบ้าง 11 <coughs> ข้อที่11ข้อที่10นั้นทำมันในข้อ11ไม่เป็นโรคเรื้อน โรค เรื้อนโรคที่น่ารังเกียจโรคติดต่อทางผิวหนัง เคยเห็นหมาขี้เรื้อนไหม คนที่เป็นโรคเรื้อนก็เป็นที่รังเกียจ ของสังคม ก็จะต้องเสียเวลาในการรักษา เสียเวลาในการที่จะต้องรักษา แล้วการบำเพ็ญบารมีนั้นมันก็ช้าลง ขัดขวาง การบำเพ็ญบารมีเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้น ผู้ที่ได้รับพุทธพยากรณ์แล้วว่า จะได้เป็นพระพุทธเจ้านั้นก็จะไม่เข้าถึง ความเป็นโรคเรื้อน 12เมื่อไปเป็นสัตว์เดรัจฉานมากมายจะไม่เล็กกว่านกกระจาบ และจะไม่ใหญ่กว่าช้าง นกกระจาบตัวมันเล็กไม่ไปเป็นแมลง <laughs> ไม่เป็นแมลงให้นกกินนะ แล้วไม่ใหญ่จนเกินไป ใหญ่กว่าช้างมันก็ผิดปกติแล้ว เล็กกว่านกกระจาบมันก็ ทำอะไรไม่ได้ ต่อไป <coughs> ข้อที่13 ไม่ไปเป็นเปรต คุปปิสิกเปรตเปรตที่มีความหิวกระหาย นิชามะ ตันหิกเปรตเปรตผู้มีความเร่าร้อนเผาผลาญ กาลัญชิกสูร เปรตที่มีตัวใหญ่โต <laughs> คือไม่ไปเป็นอย่างนั้น ไม่ไปเป็นอย่างนั้น ไม่ไปเป็นเปรตอย่างนั้น ต่อไป ไม่ ไปอบายไม่เป็นสัตว์นรก นี่ข้อ13และ14ถ้าไปเกิดในอเวจีมหานรกไปเกิด ใน โลกันตริยนรกจะเสียเวลายาวนานมาก ถ้าไปเกิดใน จะไม่เข้าถึงฐานะนี้คือฐานะ ที่จะต้องไปเกิดในอเวจีเพราะทุกข์ทรมานมาก และก็ยาวนาน การสร้างบารมีก็จะไม่ได้ เพราะฉะนั้นเพื่อสนับสนุน การสร้างบารมีให้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเร็วๆก็จะไม่ไปสู่อเวจีมหานรก ไม่ไปสู่โลกันโลกันนี่ ยาวนานมากยาวนานมากๆยิ่งกว่าอเวจี อเวจีร้อนสุดๆโลกันเย็นสุดๆเป็นมิจฉาทิฏฐินั่นไปโลกัน ก็มาทบทวนก็คือไม่โลกเลื้อน ไม่เป็นสัตว์เล็กกับนกกระจาบใหญ่กับช้าง ไม่เป็นเปรตต่อไปไม่เป็นสัตว์นรกที่ คืออาจจะต้องตกนรกบ้างแต่จะไม่หนักขนาดว่าไปอเวจีและไป โลกันตริยนรกโลกันตริยนรกก็อยู่ไกลภพสามออกไป เมื่อภพสาม อรูปภพกามอรูปภพกามภพ เป็น สามภพสามเนี่ยลงไปถึงโลกันมืดอย่างเดียว ไม่เห็นอะไรเลยรอพระพุทธเจ้าอุบัติ จึงจะเห็นแสงสว่างของพระพุทธเจ้า น่าสงสารมาก <laughs> โลกันตริยนรก ต่อไป ไปโลกันแล้วขึ้นมาไปสวรรค์ ไปสวรรค์ก็จะ เอาหมายเรามาทบทวนคือโลกเลื้อน สัตว์เดรัจฉานนกกระจาบและใหญ่กระช้างไปเป็นเปรต10 11 12 13 14ไม่ไปเป็น โลกันนะ15มาเป็นเทวดาก็จะไม่เป็นเทวดาฝ่ายมิจฉาทิฏฐิ หรือเป็นฝ่ายพวกเทวบุตรมาร มารที่ขัดขวางการ ตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้า จะไม่เป็นเทวดามิจฉาทิฏฐิเทวดาก็มีนะเทวดามิจฉาทิฏฐิเนี่ย มีอยู่ คือเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิแต่ว่าบุญเขาเนี่ยได้ไปเป็นเทวดา แต่จิตใจความรู้ของเขาก็ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิ เอาไปพรหม พรหมก็จะไปเป็น ชั้นรูปพรหม16ชั้นเนี่ยจะไม่เป็นอสัญญีสัตตาพรหม คือพรหมรูปฟักที่ มีแต่กาย แต่ไม่มีความรู้สึกอะไร พรหมรูปฟัก อสัญญีสัตตาหรือไม่ไปพรหม ไม่ไปสุทธาวาสพรหมภูมิ สุทธาวาสพรหมภูมินี้จะเป็นพระอรหันต์อย่างเดียว ทำวิปัสสนาล้วน ทำวิปัสสนาล้วนอยู่ใน วิปัสสนาล้วน อยู่ในพรหมโลก เป็นพระอนาคามีแล้ว ไม่ต้องทำสมถะแล้วทำวิปัสสนาอย่างเดียวเพราะบุญ ทำให้ไปถึงเป็นพรหมผลของสมาธิผลของสมถะ ต่อไป17ไม่ ทำอนันตริยกรรม ไม่ไปอรูปภพ ชั้นเนวสัญญานาสัญญาณจนะก็ อรูปภพ เป็นอภัพสัตว์ก็คือยาวนานมาก อายุ18,000อายุยืนสุดของอรูปภพคือ 84,000 มหากัปให้ว่ากัปเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปเนี่ย 84,000 ครั้ง จึงจะพ้นจากอรูปภพแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นถ้าไปเกิดในนั้นแล้วมันเสียเวลา ไม่ได้โอกาสสร้างบารมี อายุยืนตั้ง <laughs> แค่กัปเดียวก็ อันนี้มันตั้ง 80,000 กับ 84,000 ของกัป 84,000 พากัป ไม่ไปอรูปภพ สุดท้ายข้อที่18ไม่ไปจักรวาลอื่น ก็จะอยู่ใน มงคลจักรวาลนี้แหละ วนเวียนอยู่ในสวรรค์6ชั้นนั้นนี่แหละ โลกก็อยู่ทำลายก็อยู่เนี้ยไม่ไปไหน เพราะฉะนั้นอภัพสัตว์ เราต้องอธิษฐานจิตว่าให้เราไม่เข้าถึง ฐานะแห่งความอาภัพ18ประการนี้ด้วย เราก็มาทบทวนดูดิ หนึ่ง 1อาภัพ ฐานะแห่งความ อาภัพ18ประการ 1บอด เกิดมาแล้วไม่บอดแต่กำเนิด 2ใบ้ 3บ้า 4หนวก บ้าใบ้บอดหนวก 5แคละ หรือเปรี้ย 6มีลักขะคือเป็นคนป่าเถื่อน คนป่าคนเถื่อน <laughs> ไม่รู้จักศาสนาไม่รู้จักคำสอน สร้างบารมีไม่ได้ 7ไม่เป็นลูกทาสีหรือลูกทาสที่เขาบังคับ กับใช้ให้เป็นทาสอย่างเดียว ไม่ได้ ลูกทาส เป็น กระเทย เป็นลูกทาส 8เป็นผู้หญิง หรือเป็น กระเทยหรือเป็นคนสองเพศ 9ไม่ทำอนันตริยกรรม ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์เนี่ย ไม่เป็นกระเทย เอาใหม่ ก็คือไม่ <coughs> เป็นทาสี ไม่เป็นคนป่าเถื่อนไม่เป็นนางทาสี ไม่เป็นกระเทย ไม่เป็นผู้หญิง ไม่เป็นคนสองเพศ ไม่ทำอนันตริยกรรม เนี่ยมันขาดไปข้อหนึ่งอะไรมาข้อ11ก็คือ ไม่เป็นโรคเรื้อน เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไม่เล็กกันนกกระจาบไม่ใหญ่กระช้าง เป็นเปรตก็ไม่เป็นขิป ปิปาสกเปรต นิชามะตันหิกเปรตเปรตที่ถูกเผาผลาญ กาลัญจีกสูรไม่เป็นอสุรไม่เป็นเปรตตัวใหญ่ เป็นเปรตแล้วไปนรกไม่ไปอเวจีไม่ไปโลกัน นรกเสร็จแล้วไปสวรรค์ไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิ คือ ไม่เป็นเทวดามิจฉาทิฏฐิไม่เป็นพวกเทวบุตรมาร ไปพรหม ก็ไม่ ไปอสัญญีสัตตาพรหมคือผมรูปฟักผมที่ มีแต่รูปนะไม่ไร้จิตวิญญาณอะไรต่างๆและไม่ไป ชั้นสุทธาวาสคือพรหม16ชั้น สุทธาวาส พรหม16ชั้น สุทธาวาสก็คือที่อยู่ของพระอนาคามี ต่อไปไม่ไปรูปภพ ไม่ไป และ ไม่ไปจักรวาลอื่น ทั้งหมดนี้ก็จะพ้นจากอาภัพ18ประการ เราก็ทบทวนเพราะนั้นนิยตะโพธิสัตว์ จะไม่เข้าถึง ฐานะแห่งความอาภัพ18ประการ เราก็จะต้องอธิษฐานจิตอธิษฐานบารมีว่าเราจะไม่เข้าถึงฐานะแห่งความอาภัพ18ประการ ในประการชนิด เพราะฉะนั้นเราการสร้างบารมีนี่ถือว่าสำคัญมาก เราจะต้องสั่งสมบารมี ให้เป็นนิสัย จะได้ไม่ไปอบาย เราจะได้ไม่ไปอบายพรุ่งนี้เราก็พบกันอีก วันนี้ไม่เข้าถึงฐานะแห่งความอาภัพ18ประการจบแล้ว ทั้งการนั้นจะได้รับพุทธพยากรณ์ทำให้พระโพธิสัตว์นั้นมี ความรู้สึกนึกคิดที่จะสร้างบารมีให้เป็นพระเจ้าถี่ยิบต่อเนื่อง แล้วก็ทุ่มเทชีวิต ในการสร้างบารมีไม่เหมือนชาวโลกทั่วไป มาวัดบ้างไม่มาวัดบ้างฟังบ้างไม่ฟังบ้าง เรื่อยเปื่อยไป แต่พระโพธิสัตว์ที่เป็นนิยตะนี่ไม่มีถอยแล้ว เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน แม้จะต้องไปเกิดในอบายภูมิอย่างไร พระองค์ก็จะมีบารมีอยู่ภายในใจ ที่จะสร้างบารมี บุคคลที่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าได้ และได้สร้างบารมีเนี่ยถือว่าโชคดีและมีบุญมากกว่า คนที่ไม่ได้สร้าง คนที่ไม่ได้สร้างบารมีก็จะปล่อยชีวิตไปตามกระแสกิเลส กิเลสก็จะบังคับให้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดในกามดูหนังฟังเพลงละเลงกามไปเรื่อย เพราะนั้นต้อง ตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าศึกษาและเร่งสร้างบารมีแล้วก็จะปลอดภัยจากอบาย ที่เขาตกนรกกันเนี่ย เขาไม่ได้ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้านะ ถ้าปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเขาจะไม่ลงนะ เรามาดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตเกิดเป็นมนุษย์ในภพก่อนชาติก่อนกำเนิดก่อน เป็นผู้ละปาณาติบาตเว้นขาดจากปาณาติบาตวางทัณฑะวางศัสตราวางอาวุธมีความละอายมีความกรุณาหวังประโยชน์ต่อสัตว์ทั้งปวงอยู่ เรากรรมนั้นตนทำสั่งถมพ่อพูนไพบูลย์ต่อเมื่อใดพระกายแต่ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ย่อมครอบงำเทวดาทั้งหลายเหล่าอื่นโดยสถาน10คืออายุทิพย์วรรณทิพย์สุขทิพย์ยศทิพย์อธิปไตยทิพย์ รูปทิพย์เสียงทิพย์กลิ่นทิพย์รสทิพย์สัมผัสทิพย์ครั้นมาสู่ความเป็นอย่างนี้ย่อมได้ลักษณะมหาบุรุษคือ มีส้นพระบาทยาวมีนิ้วพระนิ้วพระบาทยาวมีกายตรงดังกายพรหมนี่ ไปสวรรค์กลับมาเป็นมนุษย์ เมื่อเป็นพระเจ้าจักรพรรดิจะได้อะไรเมื่อเป็นพระเจ้าจักรพรรดิจะเป็นผู้ที่ไม่มีข้าศึกศัตรูใดๆที่เป็นมนุษย์ปรงพระชนในระหว่างได้คือไม่มีใครทำให้ตายได้ เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะได้อะไรเมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะเป็นผู้ที่มีพระชนมายุยิ่งยืนนานจะรักษาพระชนมายุให้ยืนยาวนาน ไม่มีข้าศึกศัตรูใดๆเทวดามารพรหมปรงพระชนในระหว่างได้ นี่ไง อย่างนี้ไง เพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านตั้งใจศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจ อธิษฐานจิตตั้งความปรารถนาเป็นพระเจ้ากันสมปรารถนาจนทุกประการเทอญ